มาดูต่อหน้า เจ็ดสิบเอ็ดครับ สนติมหามตะวัตถุ ดูดีๆนะอาจจะเรื่องนี้ก็ได้สำหรับวันศุกร์นี้ เอาเรื่องของมหามาตย์ที่ว่าสนติมยาวุจติอันข้าพเจ้าจะกล่าว สถานพระศาสดาวิหารโตเมื่อประทับอยู่เชตวเนในพระเชตวันอรพะทรงปรารภสันติมหามัตตังซึ่งมหามาตย์ที่ว่าสันตติกเถสิตรัสแล้วอิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้อิติว่าอลังกโตเจปิสมันจรยะดังนี้เป็นต้น พิ ดันจะกล่าวโดย พิสดารโสสันติมหามโตอันว่ามหามาตย์ชื่อว่าสันตินั้น แล้วก็ปัจ จันตังแปลตัวนี้ก่อน ยังประเทศอันเป็นที่สุดเฉพาะ ฉะนั้นปัจจตังเนี่ยเราอาจจะยกประเทศสังมาช่วยแปลด้วยแต่ว่าเวลาสัมพันธ์ไม่ต้องหนุนมาก็ได้อาจเป็นตัวนามไปเลยยังประเทศอันเป็นที่สุดเฉพาะ รัญโยปเสนะทิโกสรสะ ของพระราชาพระนามว่าปเสนทิโกศล กปิตัง อันโจรทั้งหลายให้กำเริบแล้ววูปสเมตวาให้เข้าไปสงบ วิเศษแล้ว ฉะนั้นกุปิโตกุปิตังตัวนี้กุปิตังตัวนี้ยังเป็นวิเศษของปัจจตัง ยัง ประเทศอันเป็นที่สุดเฉพาะของพระราชาพระนามว่าปเสนทิโกศล อันโจรทั้งหลายให้กำเริบแล้วฉะนั้นกุปิตังเนี่ย มันเป็นตาปัจจัยนะมันเป็นวิเศษของของของปัจจันตัง แล้วตัวมันเองอ่ะก็มีรูปเป็นเหตุกรรมแหละแต่ว่าเออมันเป็นวิเศษนะ อันโจรทั้งหลายให้กำเริบแล้วแล้วก็วูปสเมตวาให้เข้าไปสงบวิเศษแล้วอากาโต มาแล้วเอกสมิงกาเรใน การหนึ่ง อาถะครั้งนั้นราชาพระราชาตุโถทรง ยินดีแล้วหรือพอพระทัยแล้วแล้วก็ทัตวา ประทานแล้วพระชาซึ่งความเป็นแห่ง พระราชาสตทิวสานิตลอดวันทั้งหลาย เจ็ดแล้วก็อาทาสิได้ประทานแล้วอิถิงซึ่งหญิงนัจกีตะกุศลังผู้ฉลาดในการฟ้อนและการขับเอกังคนหนึ่งแล้วก็อัสสะ ก็สันตติมหามัตสะ แก่มหามาตย์ชื่อว่าสันตตินั้น โสสันตติมหามโตอันว่ามหามาตย์ชื่อว่าสันตตินั้น สุรามัทมัตโต เป็นผู้ อะไร เมาแล้ว ด้วยความเมา เพราะสุรา มันมีมัทะตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นศัพท์นามกิจมีมัตตะตัวหนึ่งซึ่งเป็นศัพท์กิริยากิจคณะมัตตะจะแปลว่า เมาแล้ว เป็นผู้เมาแล้วเพราะความเมาด้วยสุรา ปุตตวาเป็นตตะทิวสานิสิ้นวันทั้งหลายเจ็ด แล้วก็สภาลังการปฏิมันดิโตผู้ประดับเฉพาะแล้วด้วยเครื่องประดับ ทั้งปวงแล้วก็อติคันทะวรคโต ผู้ แปลว่าอะไร มีกี่คำอันนี้เป็นคำสมาสนะสามารถเป็นคำคำสมาสได้ อ่า ผู้อะไร ผู้อยู่หรือผู้ไปแล้ว จริงๆจะแปลว่าไปแล้วหรืออยู่ก็ได้แต่ก็บอกว่ามันควรจะแปลว่าอยู่แต่ว่าถ้าแปลตามรากศัพท์ที่เป็นเป็นคำธาตุแปลว่าไปแล้วก็ไม่ก็เอาผิดกับเราไม่ได้นะ คือผู้ไปแล้วบนคอแห่งช้างตัวประเสริฐหรือผู้อยู่แล้วบนคอแห่งช้างตัวประเสริฐ อันนี้มีกี่คำหนึ่งสองสามสี่ สี่คำนี้เป็นกี่สมาส สามสมาสบอกว่าเป็นสมาสอะไรบ้างไม่ต้องวิเคราะห์ ผู้อยู่แล้วอันไหนเป็นสมาสใหญ่ผู้อยู่แล้วบนคอแห่งช้างตัวประเสริฐ เป็นสมาสอะไรมีอะไรเป็นท้อง นึกหน่อย ผู้อยู่แล้ว ผู้นี่ไม่ต้องคิดเพราะว่ามันเป็นวิเศษณะอ่าเพราะว่าเป็นวิเศษณะของของสันตินามตัวนี้ผู้ตัวนี้ไม่ต้องคิดแต่คิดคำต่อไปเลย ผู้อยู่แล้วบน ตั้งแต่บนบนคอแห่งช้างตัวประเสริฐ อ่าหนึ่ง เป็นสัตมีตัปปุริสตมามีอะไรเป็นท้องได้บ้าง อ่า มี นี่ครับที มีขันธะที่แปลว่า คอมีวระที่แปลว่า ประเสริฐ มีคตะ ฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นสัตมีตัปปุริสตมามีอะไร คอแห่งช้าง นะ ผู้อยู่แล้วบนคอ แห่งช้าง ตัวประเสริฐ ก็เป็นอะไรมีเป็นสัตมีตัปปุริสมาสมีชติตัปปุริสมาสและ วิเศษ วิเศษสนุตตรบท วิเศษสนุตตรบท เป็นท้องเขาแปลว่าผู้อยู่แล้วบนคอแห่งช้างตัวประเสริฐ อ่าส่วนถ้ามีข้อก็แล้วแต่แล้วกัน อ่า พระจันโตเสด็จไปอยู่แล้วก็นหารติถังสู่ท่าเป็นที่ อาบอ่าสัตเมทิวเสในวันที่ เจ็ดแล้วก็ทิศวาเห็นแล้วเห็นใครสัตรังซึ่งพระศาสดาปวิสันตังผู้เสด็จเข้าไปอยู่วินดายะเพื่อ ก่อนข้าวทวารันตเรในระหว่างแห่งประตูแล้วก็หัตถิขันธวรคตวะ ผู้อยู่บนคอแห่งช้างตัวประเสริฐเที่ยวสีสังการตวา ยังศีรษะให้ไหวแล้ววันที่ถวายบังคมแล้ว สถานพระศาสดากัตวาสกธรรมแล้วสิตังซึ่งการแย้มแล้วก็อนันทเถเรนะปุโถ ผู้อันพระเถระชื่อว่าอานนท์ทูลถามแล้วอิติว่าพันเตข้าแต่ผู้ผู้เจริญโกนุโข อันว่าอะไรหนอแลติตาปาตุกรณะเหตุ เป็นเหตุแห่งการกระทำซึ่งการแย้มให้ปรากฏแล้วก็โหติ ย่อมเป็น แล้วก็อิติดังนี้ อาจิคันโตเมื่อทรงตรัสบอกสิตะกรณังซึ่งเหตุแห่งการแย้มแล้วก็สุภาพอยู่ไหน นะ อยู่นี่ ตัดแล้วอิติว่า อนันทตุกรอานนท์ นี่ภาษาตัวนี้คือประธานอะไร ระวังลงหิลบีตะวาว่าเธอประสาทจงดูนี่ จงดูอะไร สนติมหามตังซึ่งมหามาชื่อว่าสันติ อัจฉเอวะในวันนี้นั่นเทียวแล้วก็ประธานคือตัวไหนขึ้นมาเองสันติมหามโต อำนาจมหามาชื่อว่าสันติสัพพา พรณปฏิมันติโตวะ ผู้ประดับเฉพาะแล้วด้วยเครื่องด้วย อาภรณ์ทั้งปวงเที่ยวนะผู้ประดับเฉพาะแล้วด้วยอาภรณ์ใครจะเรียกว่าเครื่องเครื่องประดับก็ได้หรือแปลทับศัพท์ก็ได้ผู้ประดับเฉพาะแล้วด้วยอาภรณ์ทั้งปวงเที่ยว อาคตวา มาแล้วสนิกังสู่สำนักมะมะของเราปัตตวา บรรลุแล้วอรหัตตังซึ่งพระอรหันต์ จตุปฏิกะคาถาวสานี ในการไปสุดลงแห่งคาถาประกอบแล้วด้วยบทสี่แล้วก็นิสีทิตวาปริพานิสติ จากนั่ง ปริพานแล้วไม่มีแล้วดิเพราะว่าเราเอาตัวนี้เป็นสมานะในตัวนี้จากนั่งปรินิพพานอากาเสในอากาศ สตตารมติมี มีอะไร มีมียอดหรือลำ นะ มี ลำ มีต้นตาลเจ็ด นะ ไอ้ลำมันอยู่ตรงไหนเนี่ยแล้วต้นมันอยู่ตรงไหน จากนั่งปริพานในอากาศมีลำตาลเจ็ดต้นเป็น ประมาณโอเคลำกับลำ มีต้นตาลเจ็ดต้นเป็นประมาณหรือลำตาลเจ็ดต้นเป็นประมาณ อิติดังนี้มหาชนว่ามหาชน แล้วก็อโสสิได้ฟังแล้ววัจนังซึ่งพระดำรัสสถุของพระศาสดากเถตสะผู้ตัดอยู่เทเรนะสถิงกับด้วย พระเถระแล้วก็ตถะ อันนี้ยกใครมาชนีสุแล้วกันนะ เป็นประโยคลบถอนด้วย ตถะชนีสุในชนทั้งหลายเหล่านั้นหา มิจฉาทิฏฐิกาชนะ อันว่าชนทั้งหลายผู้มีความเห็นผิดจินตยิงสุคิดแล้ว อิติว่าจะอยู่ไหนอยู่ตรงนี้ว่า ตุมเหว่าท่านทั้งหลายปตถะจงดูกิริยังซึ่งกิริยาสมณสะโคตมสะของพระสมณะผู้โคดมแล้วก็กิมาทานมาสมโนโคตมู อันว่าพระสมณะผู้โคดมภาสติย่อม ตรัส มุขมัตตังเอวะอันนี้ยกอะไรมา มัตนัง ซึ่งคำสักว่าปากนั่นเทียว กีฬาได้ยินว่าอาชาในวันนี้อ่า เอสะคือเอโสสรติมหามโตอันว่ามหามาชื่อว่าสรตินะ สุรามทามโตผู้เมาแล้วด้วยความเมาเพราะสุราเอวัง อย่างนี้เอวังถ้าไปอย่างนี้เอวังตัวนี้จะเป็นกริยาวิเศษในขีดมโตนะเข้าขึ้นศัพท์ แล้วก็อลังกตะอลังกโตวะ ผู้ แปลว่าอะไร ผู้อันบุคคลกระทำให้พอแล้วอย่างไรเที่ยวคือจะแปลภาษาไทยคือผู้ประดับแล้วอย่างไรนั้นอย่างไรนั่นแหละ แต่นี้อ่ามันมีอลังที่แปลว่าพอกตะที่แปลว่ากระทำ จะแปลว่าผู้อันบุคคลกระทำให้พอแล้วอย่างไรเที่ยว สุตวาฟังแล้วธรรมังซึ่งธรรมสริเกในสำนักตัสสะสมณโคตมัสสะของพระสมณะผู้โคดมนั้น ปริพายิสติจากปรินิพพานอาชาในวันนี้ไม่ยามว่าเราทั้งหลายนี่คณิสามะจัก จากอะไร จากคม นั่งโยกใครมา สมณังโคตมังซึ่งพระสมณะผู้โคดมนั้น มุสาวาเทนะ ด้วยการกล่าวเท็จอิติดังนี้หมดไปแล้วสามแล้วนะ เร็วมากเลยตรงนั้น ให้หมดเลยนั่นเหลือซองเดียวนะ หมด ต่อมา ชนะมัจจนทั้งหลายขึ้นมา สมาธิฎีกาผู้มีความเห็นชอบจินตยิงสุคิดแล้ว แล้วก็ อิติว่าเปิดตัวนี้ อโห โอ หมานุภาวนว่า อ่านว่าอนุภาพใหญ่พุทธานังของพระเจ้าทั้งหลายจะเอาแค่นี้หรือจะใส่คุณภาพมา อ่าโหติ ย่อมมี อาชาในวันนี้ไม่ยังว่าเราทั้งหลายพระพิสามะจะได้ทัดถุงเพื่ออันเห็น พุทธลีละหังจากเอวะ แต่ว่าอะไร ซึ่งลีลาลีลาเลยเหรอ ซึ่งการเยื้อง กายแห่ง พระเจ้าด้วยนั่นเทียวหรือใช้ไม่ได้ครับซึ่งลีลาก็ได้หรือซึ่งการเยื้องกายซึ่งการเยื้องกายของพระเจ้าด้วยนั่นเทียวแล้วก็สันติมหา มัตตะลีลาหังจาก ซึ่งการเยื้องกาย ของมหามาตชื่อว่าสารติด้วยอิติดังนี้ แล้วก็มาดูสัมพันธ์กัน พอจบหน้านี้แล้วก็พักสักครู่หนึ่งแล้วก็มาทำปัญหาหลักสัมพันธ์ยี่สิบข้อ ก่อนจะเรียนวิชาโลภะ ที่ ตับหลังจากการโดยพิสดาร วิถารัชจุตกะโสวิสนะของ สันติมหามโตสันติมหามโต เสกตาใน อากโตอากโต กิตบทกัตตุวาโจเอกสมิง วิสนะของ กาเล กาเลกาลัสมีใน อากโต แล้วก็รัญโย สปิตุปตังไก เอาเปอร์เซ็นต์ที่โกสรสะก่อนไหม อ่า ของไทย เปอร์เซ็นต์ที่โกสรสะสัญญาวิเศษณะของ รัญโยรัญโย สามีสมันทะใน ปัจจันตังปัจจันตัง การิจกรรมะในภูปสเมตวากุปิตัง วิเศษณะของปัจจันตัง ส่วนบุปสเมตวา ปุพพการกริยาใน อาคโต ต่อมา ท่านสุพรรณ เดี๋ยวท่านนรเสน เสร็จยัง เสร็จมาขอยึดวางไว้ตรงนี้หน่อย ยึดวางไว้ตรงนี้หน่อย ต่อมาอัฏฐ กาลสมีใน อัฏฐาสี เอาตัวไหนก่อน ราชาเสกตาในอัฏฐาสีอัฏฐาสีอัญญบทกัตตุวาจก อัสสะวิเศษณะของ สนฺตติมหามตฺตสะสนฺตติมหามตฺตสะแก่ สัมปทานะใน อัฏฐาสีถ้าแปลทีหลังเข้าในอัฏฐาสีแล้วก็ตุโถวิเศษณะของราชาสังกะวิเศษณะของทิวสานิทิวสานิอาจารย์สาโยคะในทัตวารัชชังอพุตกรรมะในทัตวาทัตวาปุพพการกริยาในอัฏฐาสีเอกังก็ดีนะจักกีตะกุศลังก็ดีวิเศษณะของอิทธิงอิทธิงอพุตกรรมะในอัฏฐาสี โสวิเศษณะของสันติมหามัตโตสันติมหามัตโต ทิกตาในไหน ในวันที่วันที่อายบทกัตตุวาจกสตวิเศษณะของทิวสานิทิวสานิสิ้น อาจารย์ตสังโยคะใน พุตตวะ ถ้าเราแปลพุตตวาแปลว่าเป็นก็ค่อยแปลว่าสิ้นก็เอาอาจารย์ตสังโยคะในพุตตวาเล่นใครว่าเป็นผู้เมาแล้วด้วยความเมาเพราะสุราตลอดวันทั้งหลายเจ็ดก็ทิวสานิสามารถเป็นอาจารย์ตสังโยคะในขีดมัตโตได้แต่เข้าเฉพาะแค่ในมัตโตนะซึ่งเป็นตามปัจจัยส่วนข้างหน้ามันเป็นตัวนามเข้าไม่ได้ แล้วก็สุรามัทธมัตโตวิกติกตาในหุตวาหุตวาสมานะกาลกิริยาใน ในไหน คัจฉันโตพวกนี้เป็นศัพท์สมาสนะครับศัพท์สมาสไม่ถือว่าเป็นกิริยาระหว่างแล้วมันเป็นศัพท์กรุณาวิเศษณะไปแล้วฉะนั้นหุตวาเป็นสมานะกาลกิริยาในคัจฉันโตสัตตเมวิเศษณะของทิวเสทิวเส กาลสมีใน คัจฉันโตแล้วก็สภาลังกาลปฏิมันดิโตก็ดี อาจิขันธวรคโตก็ดีวิเศษณะของสติมหามัตโต แล้วก็นหานติถัง ไปอยู่สู่ท่าไปที่อาบ สัพพาปยกรรมะในคัจฉันโตคัจฉันโตอภันตรกิยาของ สันติมหามัตโตต่อมา สัทธารัง อาวุตกรรมะในทิสวาปินดายะสัมปทานะในปวิสันตังปวิสันตังวิเศษณะของสัทธารัง แล้วก็ ทวารันตเรในระหว่างแห่งประตู อาคาระในทิสวาทิสวาอุปการกริยาในจาริตวา วัสสัพอวะธารณะกาอาจิงคันทวรคโตอาจิงคันทวรคโต วิเศษณะของสันติมหามัตโต แล้วก็สีสางการิตกรรมะในจาริตวาจาริตวาภาการกริยาในปันธิหมดยางหมดแล้วออกเสียงด้วยตรงนั้นท่านภาคตในไม่ออกเสียงเลยหมดยัง หมดแล้วออกด้วย ได้อย่างนี้ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ง่วงนอนเนี่ยเริ่มย่อยอีกแล้วใช่ไหมง่วงนอนอีก ไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ยตรงนี้ ต่อมาตถานิกตาในอาหะอาหะอนิบทกัตตุวาโจติตัง พุทธกรรมะในกัตวากัตวาสุภาการกริยาใน อะไรล่ะมันมีต้องทั้งพุทโธก็มีทั้งอาจิกโตก็ยังมีเขาอาหะได้ไง กัตวาปุพการกริยาในพุทโธได้ต่อพระตตาปัจจัยเขาเรียกในพันเต กตัปนะโกนิกตาในหัวติหัวติอนิบทกัตตุวาโจนุสัพ ตุชนะถะโขสัพ ปจนังกาลติตะปาตุกรณะเหตุ วิกติกตาในโหติอิติสัพ อาการะในพุทโธอานันทเทเรนะอานะพิจกตาในพุทโธพุทโธ พิสนะของ ตถาคนิสิตะกรณัง พุทธกรรมะในอติคันโตอติคันโตอภันตกิยาของสถาเขาเรียกในอานันทะ อนันทนะ ตวังเสกตาใน ภาษาภาษาอธิบทกัตตุวาโจสนติมหามัตตังพุทธกรรมะในภาษา ฮะใครใครง่วงบ้าง โอเคเดี๋ยวอีกแป๊บนึง ต่อมา อ่าเอาอะไรก่อนเนี่ย เอาประธานก่อนแล้วท่านประธานประธานอยู่ไหน สนติหามโต นิกตาในปริภายิสติปริภายิสติอให้บทกัตตุวาจก เอวสัพภวะธารณะกับอัจฉะอัจฉะการัสมีใน ปริภายิสติมาแปลก่อนภาวะสัพภวะธารณะกับสภาพรณปฏิมันติโตสภาพรณปฏิมันติโตวิเศษณะของสันติมหามัตโตมะมะสามีสมถะในสันติกังสันติกังสัมปาปริกมะในอาคันตวาอาคันตวาอุปการกริยาในปัตตวาจตุปฏิกะคาถาวสานี กาละในการ อากาละสตมีกาละสตมีใน ปัตตวาอรหัตตังอุตกมะในปัตตวาปัตตวาปุพพกาลกิริยาในนิสีทิตวาตาละสตอ่าใช่สตตาละมัตเต วิเศษณะของอากาเสอากาเส อาการะในนิสีทิตวา เอ้ยที่ก่อนที่ก่อนก่อนก่อน เมื่อกี้เราปัตตวาเราต้องทำอะไร
ที่เหมือน
ฮะ
เข้าเนี่ยมันได้วิชาหรือเปล่า
เออ พอตรงนี้เราทำเป็นสมานะจะนั้นเข้าตัวนี้ ไม่ได้ นะปัตตวาต้องเป็นสมานะการกิยาในบริพายิสติ แล้วก็พอมาถึงตัวนี้นิสีที่ที่สีทิตวาก็เป็นสมานะการกิยาในวิภายิสติอิติสัพ อาการะในอาหะ อีกหน่อยหนึ่ง มหาชโน ทิกตาในอโสสิอโสสิอหิบทกตุวาจก เถเรนะสัทธตยาเข้ากับสัตทิงสัตทิงสัพกิริยาสมวายะในกเถนตสะกเถนตสะ วิเศษณะของสัตถุสัตถุสามีสัมมันทะในวัจนะวัจนะมุตตกมะในอโสสี ตัทธวิเศษณะของชเนสุชเนสุนิทารณะในวิชาทิติกาชนะ วิชาทิกาชนะนิทาริยะวิชาทิติกาวิเศษณะของชนะจนาสิกตาในจินตยิงสุจินตยิงสุอภิบทกัตตุวาจก ตุมเหสิกตาในปัสสถะปัสสถะอภิบทกัตตุวาจกใครเป็นเสียงใคร โคตมัสสะวิเศษณะของสมนัสสะสมนัสสะ อันนี้ก็เป็นภาวะที่สมถะในกิริยาจะเป็นสามีสมถะก็ได้นะแต่แปลทับศัพท์ซึ่งกิริยาหรือซึ่งการกระทำก็เป็นภาวะได้ส่วนกิริยากับวุตกรรมะในปัสสถะ ต่อมา อันนี้ใครใครประธาน โคตโมวิเศษณะของสัมมโนสัมมโนสิกตาในภาสติภาสติภาธิบทกตุวาจก เอวสัพภวะธารณะกับมุขมัตตังมุขมัตตังวิเศษณะของวัจนาวัจนาวุตกรรมะในภาสติ ต่อมากิรศัพท์ อนุสวรธาเอโสเป็นเอโสด้วยนะคำว่าลบอะ ลบโอลงอะ ศัพท์เดิมมันคือเอโสเอโสวิเศษณะของสันตติมหามัตโตสันติมหามัตโตเสกตาในปรินิพพายิสติ ปริพายิสติอหิบทกตุวาจกอัจฉะ การสัตมีในปรินิพพายิสติเอวังสัพ กิริยาวิสนะใน มัตโต ไม่ใช่ต้องเข้าแค่ตปัจจัยคือตรง ขีดมัตโตนี้ เอวังสัพกิริยาวิสนะในขีดมัตโตส่วน อ่าสุรามัทธมัตโต ก็ดี ยถาอาลังกโตก็ดีวิเศษณะของสนติมหามัตโตแต่ว่าสัพภวะธารณะกับยถาอาลังกโตต่อมาตัสสะวิเศษณะของ ของใคร ตอนนี้มันมีอะไรเพิ่มมาอีกไหม ตัสสะก็ดีโคตมัสสะก็ดีวิเศษณะของสมนัสสะสมนัสสะสามีสมถะในสันติเกสันติเก วิสยาธาระในสุตวาธรรมะอพุตกรรมะในสุตวาตวาอุภากาลกิริยาในปรินิพพายิสติต่อมา ไม่ยัง ทิกตาในนิคณิสามะนิคณิสามะอหิบทกตุวาโจกอัชฌากาลมีในนิคณิสามะนาง ก็ดีสมนังไม่ใช่ดินางก็ดีโคตมังก็ดีวิสนะของสัมมนังสมนังวุตกรรมะในนิคณิสามะมุสาวาเทนะกรณะในนิคันธิสามะอิติสัพใครเปิด อาการะใน จินตยิงสุ สุดท้ายชนะไม่ใช่ดิสัมมาทิฏฐิกาวิสนะของชนะชนะทิกตาในจินตยิงสุจินตยิงสุอหิบทกตุวาจก เด็กในอโหสัพ นะ อัจฉริยะหรือสังเวคถะ โหสัพอัจฉริยะถะ ลิงไม่ใช่ลิงเอาลิงกถาใครพูดลิงกถาเนี่ยไม่ใช่เหรอ เออไม่ถูก โหสัพอัจฉริยะถะแล้วก็พุทธานัง สามีสมถะในมหานุภาโวมหานุภาโวถ้าไม่มีโหตินั่นจะเป็น ลิงกถะถ้ามีโหติคือสิกตาในโหติโหติอธิบทกตุวาจงได้สองอย่างนะถ้าใส่โหติมาเป็นกตุวาจงนะถ้าไม่ใส่มา มหานุภาโวเป็นลิงกถะ ต่อมาไม่ยังสิกตาในละพิสามะละพิสามะอธิบทกตุวาจงอัจฉกาลมีใน ละพิสามะแล้วก็ เอาเอวะก่อน เอวะสัพอวะธารณะเท่ากับ เดี๋ยวดิมันอยู่หลังตัวไหน เอวะสัพอวะธารณะเท่ากับจาก จากสองสัพปทะสมุจเจถะเท่ากับพุทธลิละหังและสรติมหามตะลิละหังต่อมาพุทธลิละหังก็ดีสติมหามตะลิละหังก็ดีอาวุตกรรมะในทัตถุงทัตถุง ตุมัทธสัมปทานะในรพิสามะอิทิสัพ อาการะในจินตยิงสุ เอาแค่นี้ เดี๋ยวเราจะเอาทด